กับสุดยอดดีไซน์ขั้นเทพ Yamaha ที ที เอ็กซ์ นะฮะ และ Yamaha Nouvo เอส เอ็กซ์ นะครับ ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพเป็นที่ระลึกด้วย เอาให้คมให้ชัดที่สุดนะครับ ส่วน Innovative Girl ของเรากลับมาถ่ายวันอื่นได้ ผู้บริหารและพรีเซนเตอร์ของเราอาจจะมีแค่วันนี้เท่านั้น
โอ๊ยใครโดนหัว
นี่ครับพรีเซนเตอร์มีทั้งณเดชน์นะครับ มีโตโน่นะ มีน้องพอสนะฮะ มีเป้นะครับ มีแน็กนะครับ
โอ้ย
มีน้องโน้ตครับ จียอนนะครับผม แม่ ยามาฮ่าเขาสุดจริงๆ อลังการมากๆ จัดพรีเซนเตอร์ไปถึง เก้า คนทีเดียวปีนี้ ไม่ธรรมดา ยังไงฝากด้วยนะพี่ๆสื่อมวลชนครับ ถ่ายรูปแล้วอย่ามัวแต่เก็บไฟไว้ที่บ้าน ฝากโปรโมทต่อด้วย ยังไงทางยามาฮ่าของเราต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่ร่วมมาเป็นเกียรติในวันนี้นะครับผม แล้วก็ร่วมสร้างภาพประทับใจวันนี้ ยังไงถ้าใครฝากไปที่หน้าหนึ่งได้ก็ดีมากเลยนะครับ เพราะพรีเซนเตอร์ของเราเพียบ ดาราขั้นเทพทั้งนั้น ทั้งศิลปินดาราเซเลบนะครับ
ขอโทษนะคะขอโทษขอโทษทีขอโทษทีค่ะขอโทษทีโทษขอโทษค่ะ
วันนี้วันดีนะครับผม เปิดตัวบูธยามาฮ่าอย่างเป็นทางการในวันนี้ ก็สามารถยิ้มได้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเซเลบหรือผู้บริหารนะครับ
สวัสดีค่ะเดินทางดีๆนะเด็กๆเดินทางดีๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ้มสดใสแล้วบอกว่าเยี่ยม ยามาฮ่า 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 อ๋อ เดี๋ยวปากจะไม่รูปไม่สวยใช่ไหมเอายิ้ม ยิ้มไหมฮะ ชีส ผมเลยอยากอยากจะไปยืนขนาบข้าง Innovative Girl ถ่ายรูปด้วยแล้วเกิน เข้าใจนะพี่พี่สื่อมวลชนอาจจะถ่ายกันจนนิ้วล็อกแล้วนะครับ ระวังนะฮะนิ้วล็อกหายากนะเดี๋ยวนี้นะครับ
โอ้ยโน่กล้องเธอกล้องบังเธอเยอะมาก
ได้ยังครับ ตอนนี้นิ้วโป้งณเดชน์เป็นตะคริวแล้วนะครับ
พี่จะเซาะไปถึงไหนเนี่ย โอเค เยี่ยม ไอ้ลุงเอาแฟลชมาบังหนูทำไมเนี่ย
ยิ้มแย้มสดใสนะครับ โอเคขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์และผู้บริหารของเราทุกคนด้วย วันนี้บอกพี่สื่อมวลชนเลยว่ายามาฮ่าของเรานะฮะเปิดบูธอย่างเป็นทางการแล้วในมอเตอร์โชว์ปีนี้ อ่ะใครยังเก็บภาพไม่หมดก็เก็บกันไปนะครับจะเจาะคนยังไงก็ว่าไป แต่ถ้าถ่าย Innovative Girl เรียกผมด้วยผมไปถ่ายด้วย อ่าแน่นอนนะฮะในนามของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับผมเป็นประมาณนั้นต้องขอขอบคุณที่พี่สื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติชาวยามาฮ่าแฟนคลับทุกคนนะที่มาร่วมกันเปิดบูธยามาฮ่าอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับภายใต้คอนเซปต์ยามาฮ่า Innovative World นะฮะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบสาม ยังไงจากนี้ไปก็เชิญตั้งใจทำงานกันต่อได้นะครับถ้าใครอยากกลับแล้วก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอเชิญเพลิดเพลินกับสุดยอดนวัตกรรมในบูธยามาฮ่าของเราทั้งสามโซนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วเป๊กเปรมนัทขอลาแล้วครับลา love love อยู่นะสวัสดีครับ